ช่วงแนะนำอาคารใจดี นอกจากการออกแบบองค์ประกอบทางกายภาพพื้นฐานภายนอก เพื่ออำนวยความสะดวกในสถานที่สาธารณะ ให้ทุกคนมีสิทธิ์ที่ใช้บริการด้วยความเท่าเทียมแล้ว ภายในสถานที่สาธารณะก็ควรมีการคำนึงถึงการออกแบบ เพื่อการใช้ประโยชน์อย่างสะดวกและปลอดภัยอย่างเท่าเทียมด้วยเช่นกัน
ก็เนื่องจากที่นี่เป็นที่สาธารณะนะคะ แต่ละคืนแต่ละคืนก็จะมีผู้คนเข้ามามากมายหลากหลายเชื้อชาติ แล้วก็หลากหลาย ด้วยความสะดวกและไม่สะดวกของร่างกายหลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงได้พยายามที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้ามาในพื้นที่ได้นะคะ
การออกแบบสามารถสร้างความเท่าเทียมกันในการใช้สอยของผู้ใช้ที่ต่างวัยและต่างความสามารถ โดยคำนึงถึงความสะดวกปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ หลีกเลี่ยงการแบ่งแยกผู้ใช้สอย เป็นหลักการหนึ่งของที่นั่งใจดีในโรงละคร ตามกฎหมายที่นั่งสำหรับโรงละคร 100 ที่นั่งแรก ต้องมีที่นั่งสำหรับวีลแชร์ 2 ที่ และสำหรับ 100 ที่ต่อไป ต้องมี100% ที่ และคงจะใจดียิ่งไปกว่านั้น ถ้ามีการใส่ใจในรายละเอียดมากกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ เช่น มีที่นั่งได้มากกว่าที่มาตรฐานกำหนด และที่นั่งนั้นอยู่ในตำแหน่งที่สามารถชมการแสดงได้อย่างชัดเจน นอกจากที่นั่งใจดีแล้ว โรงละครยังต้องคำนึงถึงส่วนประกอบอื่นๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการทุกเพศทุกวัย ทุกขีดความสามารถอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็น ทางขึ้นลงที่มีทางลาดอย่างเหมาะสม พื้นที่ภายในโรงละครที่เป็นทางราบ สามารถใช้รถเข็นไปยังส่วนต่างๆได้ โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง มีป้ายสัญลักษณ์บอกทางต่างๆ อย่างชัดเจน มีห้องน้ำและห้องอาหารที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้บริการได้อย่างมีความสุข โดยไม่มีการแบ่งแยก เพียงเท่านี้โรงละครใจดีก็จะสามารถสร้างความสุขให้กับทุกๆคนได้อย่างเท่าเทียมกัน